โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Chonlatee DIY นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับไมตี้คันเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้ปัญหาอีกแล้วนะครับ ตามอายุนะ ก็พังตามอายุที่เปิด นะครับ ที่เปิดประตูค้างนะครับ ปิดเปิดได้ปกติ แต่ว่ามัน อ่า มันค้าง นะครับ อยู่อย่างเงี้ย ไม่ยอมลงนะครับ ก็ได้ซื้อใหม่มานะครับ แต่ซื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นมือจับนะครับ มือจับประตูโครเมียมนะครับ ซื้อมาจากไฮลักช็อปนะครับ ราคาเดี๋ยวขึ้นให้นะ ผมก็ลืมเหมือนกันว่าซื้อมากี่บาท ซื้อมาสักประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ยังไม่ได้ใส่ โอเค ก็จะมีซ้ายอันขวาอันนะครับ ซื้อมาสองอันเลย เปลี่ยนสองข้างเลยนะครับ ก็ทีนี้มารื้อแผงประตูนะครับ ถ้าใคร กิ๊บยังดีอยู่ก็ต้องปลดกิ๊บนะ อย่างเงี้ยปลดกิ๊บปลดกิ๊บ แต่ของผมมันกิ๊บมันแทบจะไม่มีแล้ว ผมไขน็อต ไขน็อตไว้นะครับ ก็ ใครติดกิ๊บปลดกิ๊บนะครับ ใครติดกิ๊บปลดกิ๊บ อย่างเงี้ยปลดออกปลดปลดปลดออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปลดไอ้นี่ด้วย ที่หมุนกระจก ตอนนี้ถอดที่หมุนกระจกแล้วนะครับ ไอตัวล็อกกระจกอ่ะ มันมีกิ๊บอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้ามาลักษณะตรงนี้ เสียบเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะมีร่องล็อกอยู่พอดี แต่ว่าต้องใช้สองมือเพื่อจะงัดนะครับ ง้างออกมานิดนึง แล้วก็เอาไขควงเขี่ย นะครับ ก็ใช้สองมือก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้แกะออกมาแล้วนะครับ แกะ อ่า ตัว แผงประตูออกมาแล้ว แล้วก็ใส่ที่จับไว้ที่เดิมก่อนนะครับ จะได้ไม่ห้อย ทีนี้ อ่า ตัวถอดนะครับ ก็มีน็อตอยู่สองตัวเป็นเบอร์สิบนะครับ น็อตเบอร์สิบสองตัว อยู่ในรูนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหม อยู่ลึกๆเลย ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ลึกๆ นู่น กลมๆ นู่น แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ถอดแค่สองตัวนี้แหละ อ่า ตอนนี้ ไขน็อตแล้วนะครับ แล้วก็ต้องปลด อ่า ตัวขา ขากระตุกล็อกนะครับ ขาปิดเปิดประตูเนี่ย สองตัว นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจล็อกประตูนะครับ ตัวบนจะเป็นมือเปิด อยู่ข้างในนะ ต้อง คือต้องตามองเห็นแต่กล้องเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ถ้าดึง ดึงออกมาแล้วก็ทีนี้ก็ ดันออกไปข้างนอกได้เลย ทีนี้ก็จะติด ไอ้พวกขา ขาเกี่ยวขาล็อกนะครับ ก็เอาไขควงแงะมันก็หลุดแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็เห็นตัวเสียแล้ว ก็คือแค่สปริงหักแค่นี้แหละนะฮะ เห็นสปริงหักนะครับ มันก็เลยทำให้ ฝาเปิดเปิดตลอดนะครับ ขับไปก็เปิดไปอยู่เงี้ย แต่ว่าประตูล็อกได้ปกติปิดเปิดได้ แล้วเอาตัวใหม่ยัดเข้าไปก็ใช้งานได้นะครับ อ่า ที่ตัวใหม่ก็จะมีเขียนบอกนะครับ ตัวเก่าก็มีตัวที่ถอดนะครับ อ่า ทางซ้ายจะเป็น L ทางซ้ายเป็น L ข้างขวาเป็น R นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ต้องถอดกุญแจอีกนะครับ เราต้องเอากุญแจตัวเดิม กุญแจเดิมมาใส่นะครับ อันนี้มันก็เป็นกุญแจใหม่แหละ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานเองนะครับ แล้วก็ไอ้มือเปิดแต่มาพังอีกนะครับ ก็เดี๋ยวย้ายกุญแจนะครับ ย้ายกุญแจตัวเดิมมาใส่ ตัวที่เปิดประตูอันใหม่นะครับ กิ๊บเก่านี้ ไม่ไหวแล้วนะสนิมกินหมดแล้ว หลุดง่ายเลย หลุดอย่างง่ายเลยนะครับ เนี่ย หลุดมาแล้ว กุญแจหลุดมาแล้ว ตอนใส่นะครับ ส่วนตอนใส่ก็คือ มันจะมีกิ๊บอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็ทุบลงไปเลยนะครับ มันจะอ่าแล้วก็มี ขาใหญ่กับขาเล็กนะครับ อันนี้ยังไงก็ใส่ไม่ผิดนะ แล้วก็กดลงไปเลย แค่นี้นะครับ เข้าแล้ว เข้าล็อกแล้ว ก็เอาไปเสียบกับประตูได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็ใช้น็อตเบอร์สิบตัวเดิมนั่นแหละ ไขเข้าไป อ่า เขาจะแถมน็อตเบอร์สิบมาแต่เป็นหัวสี่แฉกนะครับ ผมใช้เอาน็อต เอาน็อตเบอร์สิบเดิมนั่นแหละ ไขมันจะ ไอ้ มันจะไขง่ายกว่านะครับ เพราะมันใช้บล็อกได้ โอเค ตามนี้ เดี๋ยวก็ใส่ตัวล็อก ซูมให้ดูหน่อย มันลึกอยู่ลึกนะครับ ขาตัวนี้นี่จะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นตัวล็อก อ่า กุญแจล็อก กุญแจล็อกประตูนะครับ ส่วนไอ้อันใหญ่ๆข้างบนนี่จะเป็นมือเปิดอยู่ข้างบนนู่นนะอ่ะ เห็น เห็นในกล้องเห็นนั่นแหละ เสียบเข้าไปในรูเดิมปุ๊บก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ตามนี้ อ่ะ เมื่อกี้ว่าใส่ทำไมใส่กิ๊บไม่เข้านะครับ ผมหยิบไอ้ตัวนี้ ตัวกิ๊บนี่ มันจะมีสองข้างนะครับ อ่า มันจะมีสองอันที่แถมมาให้นะครับ น่าจะใส่สลับ อ่า นี่ มันจะมีหันทางนี้อันหนึ่ง หันทางนี้อันหนึ่งนะครับ แถมมาให้อย่างละสองอัน แบบนี้นะครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายให้ใช้ตัวนี้นะครับ ข้างซ้ายใช้ตัวนี้ เมื่อกี้ผมหยิบตัวนี้ไปใส่ เพราะว่ามันมาใส่ไม่เข้าสักทีนะครับ โอเค เอาทาง เอาแบบนี้นะ หน้าตาทางซ้าย แบบนี้ไปใส่ประตูซ้ายนะครับ ตอนใส่มันก็จะอยู่นู้นเลย อยู่ในรูนู่นนะครับ รูที่เป็นโครเมียมนะ ข้างบนนู้นนะครับ เสียบเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ประกอบอ่าตัว ที่จับประตูนะครับ แบบนี้ละ เสร็จหมดแล้ว ก็ test ก่อนนะครับ test ก่อนจะใส่แผงประตูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวกดล็อกนะ แล้วก็ปิดเปิดปกตินะครับ โอเคนะ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ ก็ ล็อกนะ ล็อกแล้วปิด อันนี้ก็ พอมันล็อกอยู่นะ ต้องกดก่อน โอเค ใช้ได้ แต่ถ้าสมมุติใช้ปกติล็อกจากข้างในนะครับ ต้องเปิดไม่ได้นะ ข้างในปลด โอเค ล็อกข้างใน ปลดข้างใน ก็เปิดประตูใน โอเค ใช้ได้ ก็คือใช้ได้งบ ใช้ได้ครบหมดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวติดแผงประตูกลับคืนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้ นะครับ เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ ทำอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ หรือเหมือนกันประกอบเหมือนกันเลยนะครับ เอ่อ ใครชอบวิดีโอแนวนี้นะครับ ดี ไอ วาย ซ่อมรถนะครับ แบบนี้ก็ ติดตามช่องไว้นะครับ จะมีเรื่อยๆนะครับ ปกติก็ขายเครื่องเสียงอยู่นครชัยศรีนะครับ ขายเครื่องเสียงอยู่นครชัยศรี ขาย power amp ตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงกลางแจ้ง อันนี้พวกนี้ก็เป็นคลิปตอนว่างนะครับ มาซ่อมรถ รถตัวเองนะ โอเค ใครสนใจพวกคลิปพวกนี้ก็ติดตามช่องไว้ได้นะครับ ช่อง Chonlatee sound นะครับ